หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องวิญญาณที่เมืองศรีเทพ ตอนพระมาโปรด สักครู่หนึ่ง พวกเราเห็นหลวงปู่ง่ายเดินมาแต่ไกลตามลำพังองค์เดียว แล้วก็หยุดบริกรรมคาถาอะไรสักอย่าง ตรงสระน้ำใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า ทันใดนั้นก็เกิดลมหมุนขึ้นมาทันทีเหมือนเป็นการทักทาย จากนั้นหลวงปู่ง่ายก็เดินตรงมายังที่ที่เรายืนอยู่ตรงกลางสองพี่น้อง ทั้งที่ต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่รู้จักกัน แต่กลับรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกันมานาน มีเพียงดิฉันกับคุณท็อปเท่านั้นที่เป็นเพื่อนกัน ทุกคนกราบนมัสการหลวงปู่โดยพร้อมเพรียงกัน คณะของหลวงปู่ง่ายที่มาด้วยกัน ก็มีคุณธัญลักษณ์เรืองทอง หรือคุณท็อป คุณอัมพรอรุณรังสิกุล คุณไว้ เจ้าของรถคันที่ขับให้หลวงปู่นั่งมานั่นเอง และก็ยังมีแม่ชีปุญญนุช บลิส หรือแม่ชีน้อย กับคุณสุลมัย รวมเป็นพระหนึ่งรูป แม่ชีหนึ่งคน และฆราวาสอีก3 คน ขณะนั้นคุณท็อปกับแม่ชีน้อย และเพื่อนๆก็เดินตามเข้ามาสมทบ กับกลุ่มของเราที่นั่งอยู่บนม้าหิน ดิฉันจึงได้แนะนำทุกท่านในที่นั้น ให้ทำความรู้จักกันหมดทั่วทุกคน เราต่างเข้ากันได้ดี เพราะเป็นสายบุญเหมือนกัน พวกเรากำลังนั่งฟังหลวงปู่ง่ายเล่าถึงวิญญาณที่เมืองศรีเทพ ที่ท่านต้องมาปลดปล่อยให้ไปผุดไปเกิดเสียที ตามที่ท่านท้าวเวสสุวรรณได้นิมนต์หลวงปู่ง่ายให้มาโปรดเรื่องนี้ เพราะเป็นหน้าที่ที่หลวงปู่ต้องจัดการ เนื่องจากมีความเกี่ยวพันกันกับเมืองศรีเทพเมื่อในอดีตชาติ นับเวลาเป็นพันๆปีมาแล้ว หลวงปู่เล่าว่าตอนที่เดินเข้ามาถึงสระน้ำใหญ่เมื่อครู่นี้ มีวิญญาณออกมาดักรอต้อนรับการมาของหลวงปู่เต็มไปหมด วิญญาณเยอะมาก พวกเขาดีใจมากเพราะรู้ว่าหลวงปู่จะมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณพวกเขาเหล่านั้นให้เป็นอิสระ หลุดพ้นจากการจองจำด้วยเครื่องพันธนาการอย่างทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานับพันพันปี บรรยากาศช่วงนั้นเงียบสงบจนผิดสังเกต พวกเราสนทนากับหลวงปู่ง่ายถึงเรื่องราวสิ่งลี้ลับและวิญญาณ เราเห็นหลวงปู่นั่งแผ่เมตตาให้อยู่ตลอดเวลา นึกว่าแผ่ให้เราเสียอีก ที่ไหนได้ หลวงปู่ท่านแผ่ให้บรรดาวิญญาณทั้งหลายที่กำลังเข้ามาห้อมล้อมพวกเราอยู่ต่างหาก เพียงแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้น ตอน วิญญาณครวญ ดิฉันหันไปมองเพื่อนๆ เห็นคุณไว้กำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ ยังนึกเอะใจอยู่เลยว่า นี่ถ้าจิตไม่แข็งจริงๆ ระวัง เดี๋ยวก็ถูกผีเข้าหรอก เขากำลังจ้องรอจังหวะอยู่ว่าใครจะเผลอ คิดในใจยังไม่ทันไร คุณไว้ก็มีอาการพึบขึ้นมาในทันทีทันใด เล่นเอาเพื่อนๆที่นั่งอยู่ติดกันถึงกับสะดุ้งโหยง ไม่ทันรู้ตัว ไม่คาดคิดว่า งานนี้คุณไว้จะโดนเขาให้ เราผ่านเหตุการณ์แบบนี้มามาก จนรู้สึกชินเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา บางทีก็เป็นผีเข้า บางทีเทพยดาเล่นเองก็มี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเป็นอะไร บางรายเป็นวิญญาณผูกอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อันนี้หนักมาก น่ากลัว ไม่เหมือนวิญญาณที่มาขอส่วนบุญ จะเป็นวิญญาณที่น่าสงสาร ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ดุร้ายหรืออาละวาดฟาดหางแบบวิญญาณอาฆาตพยาบาทอย่างที่เห็นเห็นกัน พวกเราไม่ได้ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างอยู่ในความสงบ เพียงแต่คุมสถานการณ์ให้ได้เท่านั้นพอ วิญญาณแรกที่ผ่านร่างคุณไว้นั้น เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ดูท่วงทีสง่างามเหมือนผู้สูงศักดิ์ในราชสำนัก กิริยานอบน้อม แสดงออกถึงความเคารพเลื่อมใส ศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ คนสมัยโบราณจะเรียกพระสงฆ์ว่า พระคุณเจ้า ปัจจุบันเราไม่ค่อยได้ยินใครใช้คำนี้เรียกพระสงฆ์ ฉะนั้นมันจึงไม่ค่อยคุ้นหูคนยุคนี้เท่าใดนัก เราจะชินกับคำว่า หลวงพ่อ หลวงปู่ หรือหลวงตาเสียมากกว่า หรือไม่ก็เรียก พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งเป็นคำยกย่องศรัทธานับถือของเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ดิฉันยืนสังเกตการอยู่ อดแปลกใจไม่ได้ ที่ยานคล้ายจะถูกปิด เหมือนไม่ต้องการให้รู้เห็นอะไรมากนัก นอกจากภายนอกที่เห็น บางครั้งเลือนรางจนดูไม่ถนัดตา หรือจะเป็นเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับดิฉันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ได้ยินหลวงปู่ง่ายบอกว่า ทุกวิญญาณจะมีเจ้านาย หรือเจ้าชีวิตของเขาด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้น วิญญาณเหล่านี้จึงต้องรอคอยให้เจ้าชีวิตมาปลดปล่อยพวกเขาเหล่านั้นเองเมื่อถึงเวลา จึงจะหลุดพ้นเป็นอิสระ สามารถไปผุดไปเกิดในภพชาติใหม่ได้ คนอื่นที่ไม่มีอะไรผูกพัน หรือสัมพันธ์กันในอดีตชาติจะกระทำไม่ได้ วิญญาณเหล่านั้นไม่อาจรับการปลดปล่อยได้เพราะไม่ใช่หน้าที่ ถึงแม้ผู้นั้นจะมีวิชาอาคมแก่กล้าเพียงใดก็ตาม ก็ช่วยไม่ได้ ภาษาพระท่านเรียกว่า คู่ปรับ ปกติธรรมดาดิฉันจะปล่อยจิตให้ว่างเปล่า ไม่ปรุงแต่ง ไม่ติดอุปาทาน ไม่ฝืนธรรมชาติ ทุกอย่างให้เป็นไปตามสภาพความเป็นจริง ปล่อยไปตามธรรมชาติให้เป็นไปเอง เห็นก็คือเห็น อย่าฝืนถ้ามันเป็นเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใด ที่พูดมานี้หมายถึงตัวดิฉัน เป็นเรื่องปัจจตังรู้ได้เฉพาะบุคคล ไม่ได้หมายความว่าผู้อื่นจะต้องมารับรู้ด้วย ก็หาไม่ หลังจากที่วิญญาณแรกเข้ามากราบหลวงปู่ง่าย ในท่าเบญจางคประดิษฐ์ โดยท่าทางที่สง่าผ่าเผย ร่างกายกำยำบึกบึน แฝงไปด้วยอำนาจเหนือคนธรรมดาทั่วไป เข้ามาด้วยอาการที่สงบ ไม่พูดไม่จา เสร็จแล้วก็ถอยออกไปโดยดี ตอนแรกพวกเราคิดว่าคงมีเพียงรายเดียวมั้ง ปรากฏว่าวิญญาณจ่อคิวรอผ่านร่างคุณไว้ กันเป็นแถวยาวเหยียด เรียกว่ามาเป็นชุดเลยทีเดียว เห็นแล้วอดเป็นห่วงร่างคุณไว้ไม่ได้ วิญญาณรายที่สองนี้ ก็เป็นชายอีกเช่นกัน ดูเป็นทหารชาตินักรบระดับหัวหน้า ท่าทางขึงขังจริงจัง เข้ามากราบทำความเคารพหลวงปู่ แล้วก็ถอยออกไปโดยไม่พูดอะไรเลยเหมือนรายแรก หลวงปู่ได้แต่ทำมือแผ่เมตตาให้แก่ทุกดวงวิญญาณที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับให้ศีลให้พร เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมสูง คราวนี้มาถึงวิญญาณรายที่สามเป็นผู้หญิง ต้องบอกว่าเป็นอิสตรีที่งดงามมาก พูดจาไพเราะอ่อนหวาน นุ่มนวล แถมอ่อนช้อยทุกกระเบียดนิ้ว แบบกุลสตรียุคโบราณขนานแท้และดั้งเดิมเชียวแหละ พอมาถึงก็ก้มลงกราบที่พื้นดิน กราบแล้วกราบอีกอยู่นั่นแหละ ขณะเดียวกันก็ร้องไห้รำพันไม่ได้หยุด ถึงความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่ได้รับเป็นเวลานับพันพันปี เพื่อรอวันนี้ วันที่รอคอยการปลดปล่อย ดูเธอจะเป็นวิญญาณรายแรกที่ปริปากพูด แต่ก็พูดได้เท่าที่ทางโน้นอนุญาตเท่านั้น ดิฉันพยายามจะซักไซ้เธอในรายละเอียดหลายเรื่อง เพื่อเป็นการเปิดเผยสิ่งลี้ลับที่มนุษย์ไม่สามารถล่วงรู้ได้ จะได้รับรู้จากคำบอกเล่าของวิญญาณ แต่เราก็ต้องผิดหวังอย่างมาก เนื่องจากวิญญาณถูกห้ามมิให้พูดในสิ่งที่เป็นความลับต้องห้ามของปรโลก เช่นดิฉันถามว่า เจ้าเป็นใคร ชื่ออะไร ตายเพราะสาเหตุใด ใครเป็นคนทำเจ้า เขาผู้นั้นชื่ออะไร มีฐานะตำแหน่งเป็นอะไร วิญญาณสตรีผู้นี้เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด และพูดว่า บอกไม่ได้เจ้าค่ะ เขาไม่ให้พูด ดิฉันถามว่า เขาในที่นี้หมายถึงใคร เธอนิ่งเงียบ ครั้นถามต่อไปว่า เป็นผู้ควบคุมวิญญาณใช่ไหม เธอพยักหน้า ดิฉันจึงถามต่ออีกว่า และที่ทรมานมากเพราะถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนใช่หรือเปล่า เจ้าค่ะ เธอตอบ มันนานมากเหลือเกิน จนเธอเองก็จำไม่ได้แล้ว ว่าคนที่ลงโทษเธอเป็นใคร ชื่ออะไร เธอได้แต่พูดย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า ได้รับความทุกข์ทรมานมากเหลือเกิน ทรมานเจ็บปวดสุดๆ ทั้งหิวโหย และหิวน้ำ เพราะไม่มีใครทำบุญแผ่อุทิศส่วนกุศลมาให้เลย หิวน้ำ ขอกินน้ำหน่อย เธอพูดด้วยน้ำเสียงวิงวอนอย่างน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก ทำยังไงดีล่ะ น้ำที่พวกเราพกติดตัวกันมาคนละขวด ก็เปิดฝาดื่มกินกันหมดแล้วทุกคนในอุทยาน และไม่มีร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเสียด้วย คุณธนสิทธิ์จึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวผมเดินไปดูที่รถเอง ว่ายังพอมีน้ำหลงเหลืออยู่สักขวดไหม เราทุกคนรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจคุณธนสิทธิ์มาก ได้แต่ภาวนาขอให้ที่รถมีน้ำเหลืออีกสักขวดหนึ่งเถิด ขณะที่คุณธนสิทธิ์เดินกลับไปที่รถ ซึ่งจอดอยู่ค่อนข้างไกล ต้องเสียเวลาเดินสักนิดหนึ่ง คุณนกกับคุณอ้อยได้ถามวิญญาณนั้นว่า อยากจะให้ช่วยอะไรบอกมาเถิด เธอนิ่ง เอาแต่สะอึกสะอื้นร่ำไห้ ดังนั้นดิฉันจึงบอกเธอว่า เราในที่นี้ทุกคนเป็นคนทำบุญหนัก มีบุญมาก สร้างสมบุญกุศลมาทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบัน พวกเราทุกคนพร้อมใจกันแผ่อุทิศส่วนกุศลผลบุญทั้งหมดนี้ให้แก่เจ้า และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งหมดที่ถูกจองจำด้วยเครื่องพันธนาการโซ่ตรวน ได้รับความทุกข์ทรมานเจ็บปวดและหิวโหย หิวกระหายอยู่ในเมืองศรีเทพแห่งนี้ จงเปล่งวาจาอนุโมทนาสาธุโดยทั่วกันทุกรูปทุกนามเทอญ
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
วิญญาณของสตรีผู้นั้นซึ่งแฝงอยู่ในร่างคุณไว้ ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว พร้อมกับอนุโมทนาสาธุด้วยน้ำเสียงอันอ่อนหวาน และก้มโค้งลงกราบไหว้จนตัวงอ เป็นภาพที่น่าสลดหดหู่ยิ่งนัก จากนั้นคุณนกกับคุณอ้อยก็ถามว่า อยากให้ใครทำบุญอุทิศให้ เธอเอามือชี้เข้าหาตัว เราเข้าใจความหมายของเธอดี ว่า ให้เจ้าของกายนี้ทำบุญอุทิศให้เธอโดยเฉพาะ ดิฉันจึงรับปากว่าเดี๋ยวจะบอกร่างนี้ให้รับรู้ ให้เขาทำบุญถวายสังฆทานให้เมื่อกลับถึงกรุงเทพแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่คุณธนสิทธิ์เดินกลับมา พร้อมกับน้ำดื่มขวดใหญ่ในมือที่เหลืออยู่เพียงขวดเดียวในรถ ที่ยังไม่ได้เปิดขวด เป็นความบังเอิญอะไรอย่างนั้น ดิฉันเปิดฝาขวดแล้วยื่นส่งให้วิญญาณนั้น ทุกคนในที่นั้นเข้าใจตรงกันหมดว่า วิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างคุณไว้ จะต้องเอามือจับขวด และยกขึ้นดื่มทั้งขวดอย่างแน่นอน เพราะไม่มีแก้ว แต่แล้วทุกคนรวมทั้งดิฉันด้วย ต่างก็งงงวยไปตามๆกัน เมื่อวิญญาณนั้นบอกว่า กินแล้ว ทั้งๆที่ดิฉันยังถือน้ำดื่มขวดนั้นอยู่ในมือ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยบอกกินแล้ว สิ่งที่เราเห็นด้วยตามนุษย์ก็คือ น้ำขวดนั้นยังปกติดีอยู่ ยังไม่ผ่านการดื่มกิน แต่ในอีกมิติหนึ่ง น้ำขวดนี้ วิญญาณได้ดื่มกินจนหมดขวดไปแล้ว น่าแปลกไหมคะ หลังจากที่ได้กินน้ำจนหายหิวแล้ว รู้สึกว่าวิญญาณจะสงบลงมาก แต่ก็ยังร่ำร้องขอให้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด ในเมืองศรีเทพนี้ให้เป็นอิสระด้วย ต้องช่วยปลดปล่อยวันนี้ให้ได้ ดูวิญญาณนี้กังวลและกลัวมาก กลัวว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ให้พ้นจากความทุกข์ทรมานที่ยาวนานมานับพันๆปี แม้เรารับปากว่าจะช่วยปลดปล่อยแน่นอน ก็หาได้คลายความวิตกกังวลใจลงไม่ ถามย้ำอยู่นั่นแหละว่าช่วยได้แน่นะ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร ดิฉันจึงตัดสินใจถามอีกครั้งว่า เจ้ามีความเจ็บแค้นอาฆาตพยาบาท กับผู้ที่กระทำต่อเจ้าหรือไม่ เธอตอบว่า ไม่โกรธแค้น ไม่อาฆาตพยาบาท ไม่ขอจองเวรจองกรรมกับผู้ใด เพียงแค่ต้องการได้รับการปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระเท่านั้น อยากจะไปผุดไปเกิดเหลือเกิน แต่ไปไม่ได้เจ้าค่ะ หมายความว่าเจ้าอโหสิกรรมให้ ดิฉันถาม เจ้าค่ะ เธอตอบ งั้นเราทุกคนในที่นี้ขออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน ตลอดจนทุกดวงวิญญาณในเมืองศรีเทพนี้ ที่เคยล่วงเกินกันมาในอดีตชาติ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอจงอโหสิกรรมให้แก่กัน ไม่มีเวรกรรมต่อกัน เราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกต่อไปแล้วนะ ขอจบสิ้นกันเพียงแค่นี้ ดิฉันกล่าว เธอพยักหน้ารับคำ เอาละถ้าข้าพเจ้าจะเป็นผู้ปลดปล่อยวิญญาณเจ้าให้เป็นอิสระ เจ้าจะยอมรับการปลดปล่อยไหม ดิฉันถาม ยอมรับเจ้าค่ะ แต่ต้องปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด อย่าให้หลงเหลือแม้แต่วิญญาณเดียวนะเจ้าคะ ช่วยได้แน่นะเจ้าคะ ทั้งหมดเลยนะ เธอถามเพื่อให้แน่ใจ ได้สิ ดิฉันตอบพร้อมกับถามต่อว่า และวิญญาณทั้งหมดอยู่ที่ไหน เธอชี้นิ้วพลางบอกว่า อยู่ในสถูปปรางสองพี่น้องท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ